สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับชาด้าอีกแล้วนะคะ ซึ่งด้านี่ก็ห่างหายจากช่องนี้ไปนานซะเหลือเกินนะคะก็เพิ่งมีเวลาว่างนะคะ มาอัดคลิปนะคะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะด้าจะแต่งหน้าในลุคนี้ให้เพื่อนๆดูแล้วก็ได้แต่งตามกันนะจ๊ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้ลิปสติกสีส้มออกแดงๆนะคะ มาปิดบริเวณใต้ตาของเรานะคะ แล้วก็มาปิดบริเวณรอยสิวของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะเวลาที่ลงรองพื้นหรือว่าลงคอนซีลเลอร์เนี่ย มันจะได้ปกปิดได้ดีขึ้นแล้วก็เนียนขึ้นไม่เทาด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะมาใช้รองพื้น Fit Me นะคะ มาปกปิดบริเวณใต้ตาของเรานะคะ เพื่อลดรอยหมองคล้ำนะคะ ตรงใต้ตาของเราให้ใต้ตาของเราเนี่ยดู bright ขึ้นนะคะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ทำมือเบาๆ ถัดมานะคะ เราก็จะมาใช้ BB Concealer ของ Clear Note นะคะ มาปกปิดบริเวณรอยสิวของเรานะคะ เพื่อให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ แตะๆเบาๆนะคะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็จะมาใช้ลิปแวมไพร์นะคะ เดี๋ยวจะสวอชสีให้ดู สีน้องดีมากนะคะ เราก็จะมาทาบริเวณตรงโหนกแก้มนะคะ แตะเบาๆ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ต่อมานะคะเราจะใช้น้องแวมไพร์นะจ๊ะ แตะไปบริเวณเปลือกตาของเรานะจ๊ะ ให้ตาดูมีเลือดฝาด ระเรื่อระเรื่อเหมือนสีแก้มนะจ๊ะ อย่าลืมทาตาล่างนะ ต่อมานะคะเราจะมาใช้แป้งฝุ่นของพรตัวนี้นะคะ เบลอรูขุมขนของเรานะจ๊ะ แตะแตะแตะไปบริเวณใต้ตานะจ๊ะ แตะไปเรื่อยๆ ต่อมานะคะเราก็จะมาใช้พาเลตสีตาตัวนี้นะจ๊ะ ทาไปบริเวณเปลือกตา สีนี้เลย แตะๆนะจ๊ะ แล้วค่อยๆเบลนสีนะจ๊ะ น้องจะออกเป็นโทนน้ำตาลอุ่นๆ นูดๆ นิดหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ เพื่อความปังปุริเย่ของตาเรานั่นเองจ้ะ เริ่มกันเลยค่ะ ค่อยๆกรีดนะจ๊ะ วาดจากหางก่อน ทำมือเบาๆ ต่อมาก็จะมาถึงคิ้วของมงกุฎของหน้าเราแล้วนะจ๊ะ มาเริ่มเขียนคิ้วกันเลยจ้า ค่อยๆวาดนะจ๊ะ ตรงฐานคิ้ว วาดตรงหางคิ้วให้มันดูแบบคิ้วดูยาว ดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ต่อมานะจ๊ะเราก็จะมาดัดขนตากันนะจ๊ะ เริ่มดัดตรงบริเวณโคนขนตาก่อน แล้วไล่มาตรงกลางแล้วก็ปลายนะจ๊ะ ค่อยๆดัดนะคะ ต่อมานะจ๊ะเราจะมาปัดขนตาด้วย Maybelline Hyper Curl นะจ๊ะ เป็นมาสคาร่า ปัดบริเวณโคนขนตาก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ไล่มาตามลำดับนะคะ อย่าลืมปัดขนตาล่างด้วย ปัดเบาๆ ค่อยๆปัด ต่อมาเราก็จะมาทาลิปของ 4U2 นะจ๊ะ เบอร์ W31 นะจ๊ะ เป็นสีส้มออกตุ่นๆนิดนึง ต่อมาเราก็จะมาใช้ลิปน้องแวมไพร์สีเดิมของเรานะจ๊ะ ทาไปบริเวณกลางปากของเรานะคะ ค่อยๆทา ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ finish look ของเราก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตไปทำผมก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ finish look ที่แท้ทรูของเรานะจ๊ะ หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถแต่งตามกันได้แบบง่ายๆเนาะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบในลุคนี้ที่ด้าแต่งด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างเอ่ย ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ <laughs> ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากได้ลิปแวมไพร์แบบด้านะคะ เดี๋ยวด้าจะทิ้งชื่อร้านไว้ให้นะจ๊ะ แม่ค้าใจดีมากๆราคาสินค้าก็ถูกด้วยสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ด้าขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้าด้วยนะคะ